อะไรนี่มาก่อนเลยนะครับ หมวก เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบนอกข้างในไม่รู้ว่าถ่ายได้เปล่าเล่นรอบนอกกัน สี่พันเยนสี่พันเยนหมวกเล็กนะครับอันนี้หมวกเด็ก อันนี้ยี่ห้อไม่ค่อยรู้จักนะครับ สี่พันเยน ไปดูพื้นที่โดยรอบ สามคูหาเลยนะครับอันนี้ โอ้ข้างในหมวกเพียบเลย เดี๋ยวเราซูมจากข้างนอกดีกว่า ห้าหมื่นเยนนะครับอันนี้อะไรห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่ ตัวล่างนี่เริ่มถูกแล้วครับห้าหมื่นสาม ดูตัวล่างลงมาอีกนะครับ สามหมื่นห้า สามหมื่น สามหมื่นห้าอันนี้เงินเยนนะครับไม่ใช่เงินไทยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวล้วนนะครับ อันนี้สองหมื่นเยน ก็ประมาณหกพันบาท สามหมื่นเยน ห้าหมื่นเยน หกหมื่นเยน หกหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่ หมวกเรียงกันเป็นร้อยใบนะครับตรงจุดนี้ เพียบ เพียบเลยโอ้เยี่ยม อันนี้มีถุงมือด้วย
เราซื้อมาเท่าไหร่อ่าสองหมื่นห้าเราซื้อมาจากช็อปที่ไทยสองหมื่นห้า
อันนี้ไทยที่ไทยผมเคยซื้อตัวนี้ครับสองหมื่นห้าที่นี่หกสี่แปดศูนย์ศูนย์
ที่ ญี่ปุ่น หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาท
เท่าไหร่นะ หมื่นแปด
แปด
ประเทศไทยสองหมื่นห้าครับตัวนี้หมื่นแปดนะครับก็ลดไปเจ็ดพันบาทอะ ถูกกว่าประเทศไทยเจ็ดพันบาทนะครับ อืม อันนี้ถุงมือข้างนอกก็สี่พันเยน โอ้ของดีเยอะนะ นี่เลยสามพัน สามห้าหกสี่ศูนย์ ผมสวยๆกันเลย สี่ห้าสามหกศูนย์ มีลายสวยๆแปลกๆนะ สี่แปดหกศูนย์ศูนย์ อืม โอ้สี่เก้า ตัวนี้ใบใบที่เราซื้อเนี่ย ตัวนี้เลยสี่เก้า
ใบที่มึงซื้อ
ใช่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  อันนี้เท่ากันเท่ากัน ก็ถูกกว่าในไทยก็ ประมาณสักหกเจ็ดพันครับผม มาแล้วก็หิ้วกลับสักใบสองใบนี้ก็น่าจะโออยู่ อืม